สวัสดีครับมื้อนี้ต้มไก่ครับต้มไก่
มันสิเด้อ มันคือว่าอีมาอยู่
มามื้อใด
วันนี้
ผู้ใดว่า
มันบาดไปร้านโทรไปช่วยมันเนาะ
เออ ว่าบ่
โทรมาหาข่อยตั้งแต่เช้า
บ่
ไม่มันต้องผ่านพ่อรักมันเด้อข่อยมานี่ บ่ได้เด้
โอ้ยใหญ่อยู่
เออ เจ้าว่าข่อยเป็นไข้เลย มันขี้ๆนะหักมากเลย
ไก่ไหม
น้ำกินบ่มีกินบ่เคย
อยู่ในตู้เย็นเด้ ต้มไก่ครับต้มไก่แซ่บๆมื้อนี้
จัดของดีๆจัดเอาตู้เอาไว้ดีเอาตู้เย็นนี้ไว้ครับ
อืม
เป็นบ่
อืม
แล้วตักกันอีกมันก็แคบแล้ว
มีบ่น้ำในตู้เย็น ผู้เฒ่าจัดเนาะสู บ่คือวัยรุ่นเลยเนาะ บ่ โอ้ยตายแนวนี้ ตายยังก่อน
จัดบ่เป็นจัดของ
อืม
อันนี้ก็เจ็บ
มีถุงบ่
อันนี้เราใส่ได้ไหม
จักแล้ว
โอ้ย
บ่ได้ใส่หยังวะ
บ่จัดดีๆห้องดีๆมันกว้างอยู่เลย
กว้างแล้ว นี่ครับสับแล้วแล้วครับซองตัวได้เต็มเลยครับ
มีการถามเขาแม่อีด่าบ่ได้บ่คือได้บ่คือได้บ่ได้ดอก
ผมหมอขนาดเดียวแต่โอ้ยเปิดพัดลมไปเนาะ
ปิดไปลงก่อน โม่เดือดง่ายนี่
เจ้าบ่ยกเข้าไปทางล่างเจ้าหาเขียดบัดไหนก็
นี่ครับไก่ครับ พี่ใหญ่ที่เฮ็ดให้กินนะครับลงมือแล้ว สองตัวครับ มาย่ำ FC ต้มไก่สู้กิน เอออย่าเอาหมอนั่นใส่ เนาะ
เดี๋ยวยังไปล้าง มาขามพ่อวะนี่
เก็บหมอ ก็ใส่อีกครับ หมอหน่อยพอดบ่ครับเนี่ย เอ้ย เราเห็นแนวกินแซ่บเลยครับเนี่ยครับ
อีหมู
เตรียมหมอมากวาง ปิดไว้ครับเดี๋ยวรอติดตามสุกโอ้ย หอมแล้วครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอด แซ่บไป
หม้อนี่ซิมเดี๋ยว
เดี๋ยวซิมลง
จะเสียบไว้สิ หม้อนี่ใส่ยังอยู่
ถือกิน บัว
บ่สม
เออมันผสมปะ
บ่มันยัง
ใส่แต่น้ำปลากินได้เลยด้วยนี่ ฝีมืออีหลีครับ
น้ำหลายโพดบ่
เออนี่แหละ
ก็ดีบ่
เออ ผู้นี้สดผู้นั้นสดกับเบิดตัว นี่ครับสุกแล้วครับ ใส่ผักครับ ผัก เออนี่แหละ
คักพักแน่นี่ดี
ใบมอนครับ ต้มไก่ต้องใส่ใบมอน กับใบผงซีรสแต่เบิ่งรส แก้วแนวเนี่ย ชิมเบิ่งดูบัดเนี่ยอย่าเบิ่งปิด
เอาพกมา
ตำพริกเลยเผ็ดๆป่ะเอา
อ๋อ ตำเกี๊ยวเลือด สูตรละเอียดก่อน
เบิ่งครับสูตรร้อยเอ็ด ตำเลียดพะนะครับ สูตรนี้แซ่บครับเคยลองมาแล้ว หนัวเติมกันเลยครับบัด โอ้จะว่าผสมเถอะเว้ย นี่มันเริ่มสมแล้วนะ
มีอย่างเนี้ย เขาผัวกับอย่างเรา
ข้าวคั่วซื้อแล้ว ครับใส่ข้าวคั่วลงไปท่านครับ
นี่ว่าไง
พริก โอ้ หอมบ่ข้าวคั่ว
โอ้หอมครับก็มาซื้อเนื้อวะซื้อเนื้อมาห้อง
ข้าวคั่ว ฮะ จังไรกันเหรอ ข้าวคั่วอีเมียโซมาจากบ้านเนี่ยนะ
โอ้หอมครับวะ
เนี่ย ใส่พริกครับเอาจัดๆเลยพี่ ถึงกินถึงไห้เลย
อืม สิใส่อะไร
ติด ครับ สุกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนกินครับ นี่ครับเป็ดแก้วแล้วครับ โอ้ยมืดกันเนาะ หมอกับโฟโต้ด้วยครับ โอ้หอมบักนาวเนาะ กับข้าวคั่ว ครับ
ขมว่ะ
โอ้ย เบิ่งนะครับเอ้ย นี่ครับเจียว โอ้เราเห็ดแซ่บแซ่บนะครับ เจียวเลียดครับเอาเลียดไปต้มสุกแล้วก็มาเฮ็ดปรุงครับ เออบ่แม่นใส่หอมหน่อยพอดบ่พี่
แม่
มีไหมโอ้ยหอม โอ้ยข่อยลืมเอาน้ำมันส้มไม่เจ้า
ไม่ก็ได้มากินเอามาต้มไก่อีก
เออนี่ครับ ใส่น้ำมันส้มกระเดียดเกินครับ
อีกหน่อย
โอ้ลืมใส่เห็ดเลยครับหัวได้เหลีย ลูกพี่งานหลายครับ นี่ครับใส่เห็ด น้ำ เขียวเลยครับ เฮ้ยโอ้ปัญหา นี่ครับหน้าตา ยังไม่ได้เสร็จดีนะครับเนี่ย อันนี้ เบิดให้เบิ้งครับ เอ้ย ซิมแล้วซิมอีกครับแซ่บหลาย นี่ครับใส่พริก โอ้ สุดยอดแล้วครับ เลี้ยงจึงครึ่งเลยครับ เอ้ย
เตดังเลย มันจำเฮีย
นี่ครับ โอ้
เป็นยังไงโอ้ยข้าวหนึ่งบ่ต้องข้าวเลยอ่ะ
มีส้มตำด้วยครับส้มตำ แซ่บๆครับมีส้มตำน้ำครับ นี่นะครับคนโสดเนาะครับเนาะ
เขาขวดตัวไหมกินอยากกินลาบยาวๆเลยวะ
ฮะ
กินอยากกินลาบยาวๆเลย
บ่
อ๋อมีอาทิตย์หน้าแล้ว
ที่นี่ก็ได้
มันนี่มันสวยไหมกับของหลายอย่างคน
โอ้ยเมียกว่ามาให้ยังดีเนาะ ค่าเราตากแห้งไว้ยังดีไหม
อ๋อ บักนาวแม่10 หน่วย20 บาท
โอ้
ในกับบ่มีบักพันใดวะ
พันนั่นไง ไล่เอียง <laughs> ไล่ไหนเมีย
มึงไงในกับบ่มี
ครับส้มตำ หอมเนาะ เอ้ย ใส่ปลาแดกเลย เมนูวันหยุดครับ ต้มไก่ปะทะส้มตำ
ผัดผักบุ้งแรงผัด
เลี้ยงผุนละ แซ่บแล้ว บ่แซ่บไปหาหมอ บ่สมท่านครับ น้ำจิ้มมันสุดยอด
เอาใส่อยู่ตีนี่ไงนี่
ตำ อันใด
ตอนนี้นี่
ใส่รสกินเบิดละแซ่บคือกันล่ะ
มันใหญ่เหี้ยง
โอ้ยบ่ใหญ่ดอกเพิ่น ไม่ใส่เบิดพุ่นติ
มาหลายเลย เหี้ยบ่ใส่ดอก
เอาพอญาติกันกินแม่ก็แซ่บ
เขาเสียบหลายคนเนี่ย
หลายคนตัวญาติกินแม่
กินนี่หรือไปกินห้องใหม่เฮา
กินห่มไม้พุ่นแล้ว
เนาะ กินนี่ก็ได้สิบอก ใส่ให้เก็บที่นั่น
กินห่มไม้พุ่นละค่อยบรรยากาศ
นั่นนะ
แม่นบ่
เขาไปซื้อ
มันค่อยยืนกินมันค่อยแซ่บ
เขาไปซื้อแบบสี
ฮะ
ใช่เขาไปซื้อแบบสี
เอาไปบ่นี่ยกไปพุ่นตะ
เอาไว้คุณเลยไป